ชิดแชทแชทให้มันชิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่โตโต้ครับ
สวัสดีอาร์ตครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ชิดแชทแชทให้มันชิดนะครับ ทาง gmember นะครับ แล้วก็ทาง Play Channel ด้วย
Play Channel ด้วยนั่นเองครับนะฮะในวันนี้วันศุกร์แห่งชาติอีกแล้วครับท่าน
ครับ
นะฮะทุกวันศุกร์ก็มาเจอกับพวกเรานะครับ
มาเจออีกแล้ว
แล้วก็เป็นศุกร์เข้า mini weekend อีกต่างหากด้วย
โหนี่หยุดยาว
อืมอีกสามวันนะฮะพักผ่อนเสียเงินเสียทองกันอีกแล้วล่ะชีวิต
นะ ใช่แล้ว ก็เซ็งกันไป แต่ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะพักผ่อนกับคนที่เครียดเรื่องน้ำท่วมมาจะได้มีวันที่พักผ่อนกันได้
ครับผม ครับนะฮะ
นะแล้ววันนี้นะครับ ศิลปินรับเชิญของเราสองท่าน
ใช่
ถือว่าให้เกียรติกันแบบทุลักทุเลเลย
ถ้าเรียกว่ามากันแบบตั้งใจเต็มที่
ใช่เพราะคนแรกเนี่ยมาจากเมลเบิร์นเลยนะเพิ่งบินกลับมา
เมลเบิร์นนี่คือประเทศอะไรครับ
พม่า
โอ้โห นี่เขาเพิ่งสร้างสนามเนปิดอร์
ไม่ใช่ออสเตรเลีย
อ๋อโอ้โหมาไกลขนาดนั้นเลยเดียว
เออนี่ มาไกลเลยอีกคนนึงก็
รู้สึกว่าเพิ่งเยอะโอ้โหอย่างนี้แสดงว่ามีอาการ jet lag อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้
อีกหนึ่งท่านเป็นสาวสวย
ครับ อืม
จากมาจากโคราชเลย
โอ้โหเรียกว่าขึ้นเครื่องมาเลยทีเดียว
ที่สำคัญ
ครับ
ยังมาไม่ถึงด้วย
นั่นแหละครับ รถติดอยู่วิภาวดีนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราได้เจอเขาสองคนแน่นอนเพลงเขาทั้งคู่ก็กำลังฮอตมากๆด้วยตอนนี้ครับ
เออ ถูกต้องครับช่วงแรกครับรออยู่แล้วชิดแชทแชทให้มันชิดกับช่วงแรกแชทชวนแชร์ครับ
ครับ ครับผม
อ่ามาแล้วแชทชวนแชร์ช่วงแรกนะครับที่บอกไปศิลปินของเราสองท่านแต่วันนี้ตอนนี้มามาท่านเดียวก่อนไม่เป็นไรต้อนรับเลยเตชิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ได้ยินมาว่าเพิ่งบินมาจากเมลเบิร์น
ใช่ครับเพิ่งมาจากเมลเบิร์นครับ
ไปไปไป
อ๋อไม่ไม่ลืมลืมลืม
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินว่าเพิ่งมาจากเมลเบิร์น
ครับ ใช่ครับเพิ่งมาจากเมลเบิร์นครับ
โอ้ ไปทำอะไรที่นู่นฮะ
เออไปร้องเพลงครับเทิดพระเกียรติในหลวงครับที่งานที่นั่นครับ
อ๋
โอ้สาธุด้วยเลย
อ่า
อ ครับผม
ถือว่าดีมาก
อ๋องานบุญเลยทีเดียว
ใช่
ครับผม
นะฮะ
นะครับเป็นไงบรรยากาศที่นู่นเล่าให้ฟังหน่อย
บรรยากาศที่นู่นก็โอเคสนุกดีครับแล้วก็ทุกคนก็มีคนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันร้องเพลงก็สนุกสนานครับอย่างที่บอกครับเพราะว่ามีพี่พลพลครับ
อืม อืม
มีแก้มเดอะสตาร์นะครับแล้วก็มีพี่โรสลินทิพย์ด้วยไปด้วย
อืม
โอ้
โอ
ครั้งนั้น
แต่ละคนน่ารักมากนะ
้
ใช่ครับ
นะฮะ เสียงดีงั้นเลยทีเดียว
ใช่
นี่นะฮะ ที่นู่นหนาวยังฮะ
เออจริงๆที่นู่นเป็น summer ครับหน้า summer แต่ว่าอากาศอยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศาแต่ถ้าแดดมาก็ร้อนเหมือนกันครับเพราะว่าที่นั่นมันไม่มันไม่มีโอโซนกั้นนะฮะคือแดดลงก็ถึงตัวเลยอะไรเงี้ย
อืม ฮะ ทำไมไม่มีโอโซนอ่ะ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน
โอ้
ครับ
อ๋อ
แสดงว่ามันมันพังไปหมดแล้วหรือว่ามันอะไร
มันไม่ได้พังครับแต่ว่าบ้านเมืองเขา
ประเทศเขาทะเลทรายมันเยอะป่ะ
ผมก็ไม่รู้เขา
ไม่ค่อยมีต้นไม้ป่ะ
อ๋อคือแบบ
ใช่ป่ะ
ใกล้พระอาทิตย์ว่างั้น
ใช่ฮะ
เออ
มันใกล้มาก
นะฮะ
มันก็ส่งตรงเข้ามาได้เลย
ครับ
โอ้นี่น่ากลัวเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
แต่พออากาศเขาบอกว่าพออากาศร้อนประมาณสักสี่วันวันหนึ่งบางวันนี้คือประมาณแบบเป็นสี่สิบกว่าองศาเลยนะครับ
ประเทศเขาใกล้พัด เฮ้ย
ที่นั่นนะฮะคือแบบคนออก
อุ้ยร้อนกว่าบ้านเราอีกเหรอ
เออ
จากบ้านไม่ได้เลยอ่ะเขาพูดกันอย่างนั้นนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะประตูล็อก
ครับ
อ๋อ
อ่ะจบ
ครับ ขยับขยับทางนู้นด้วย
ขยับขยับหนี
ขยับไปทางนู้น
ไม่
ขยับแจ้งเจ็ดว่าไม่เอาแล้วนะ
ผมไม่อยากคุยกับพี่โตโต้แล้ว
ไม่เอาแล้วเออไม่เอาแล้ว
ไม่เตชินเขาก็ขยับรอเต้น
เออไอ้เต้นมันใช้เนื้อที่เยอะ
เออ
เอาไปว่าเขาทำไมแล้ว
อ้าว
น้อง
พอไหมไม่พอเนอะ
น้องก็ผอมลงแล้ว
ผอมลงแล้วผอมลงแล้วครับ
พอเออ
เออผอมลงเยอะเลย
ครับผมอ่าพูดถึงเพลงหน่อยผลงานล่าสุดนะฮะอย่างซิงเกิลแรกเนี่ยโอ้โหดังระเบิดระเบ้อเลยนะได้
ครับ
ตีตาหวานภาษีเจริญเราไปเล่นมิวสิกวิดีโอด้วย
ดีเจพุทธ
ดีเจพุทธเพลงความเหงาโทรเข้ามาโอ้โหเพลงนี้ดังมากเลยนะ
อืม
แล้วเป็นเพลงที่แบบติดหูสุดๆเลยฮะ
ใช่
คือผมเปิดแค่ครั้งสองครั้งออกที่ Hot Wave นะกลับบ้านไปนี่ยังฮัมเมโลดี้ได้อยู่เลย
โอ้
โอ้เพลงเขาฮิตมาก
ใช่ความเงียบเหงา
ครับ
ที่เข้ามาฉันไม่คิดถึง
เออ
ได้แล้วล่ะ
สวัสดีพี่แจ้
ไม่ธรรมดา
ครับผมมีลูกคอด้วยแต่ตอนนี้ซิงเกิลสองมาแล้ว
ซิงเกิลสองมาแล้วครับ
เออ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 
ครับผม
ครับ
นะฮะแล้วก็อันนี้ก็มาทีมาอัลบั้มเต็มมาเลยนะ
เอ่ออัลบั้มเต็มวางไปแล้วครับวางไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาที่แล้วครับ
ครับ
อืม
อ๋อ
อ่าฮะที่ผ่านมาครับแต่ก็ค่อยๆทยอยปล่อยซิงเกิลไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้พูดถึงย้อนนิดนึง
อืม
ความเหงาโทรเข้า
อือฮึ
อืม
มานะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกของเราที่ปล่อยออกไปแล้วกระแสตอบรับคือกระถล่มทลายมาก
ก็รู้สึกดีใจนะครับก็จริงๆแล้วไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบจะต้องอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ๆคือทำลวกๆอะไรเงี้ยฮะหรือว่า
เฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่เขาก็
ไม่ใช่ คือแบบ
เขาก็ตั้งไม่ได้ตั้งเป้าสูงขนาดนั้นทำเต็มที่นะ
เออไม่ไม่ไม่ ทำเต็มที่แต่ว่าไม่ได้ตั้งเป้าสูงเพราะว่าไม่อยากหวังสูงกลัวจะเสียใจเองอะไรเงี้ยครับ
เออทำเต็มที่แต่ไม่คาดหวัง เอ
เออ
เออ
อ
เออเออ
แต่ถึงเวลาแล้วปรากฏผลที่ออกมาก็คือทุกคนชอบในผลงานครับแล้วก็ชื่นชอบในเพลงเพลงนี้ฮะ
อืม
ครับ
อ่า
อืม
ผม
ฮะก็รู้สึกดีใจครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ซิงเกิลต่อไปตอนนี้ที่กำลังปล่อยออกมาปล่อยออกมาแล้วแหละชื่อเพลงว่า
ครับ อืม
เออฝากบอกเขาเรื่องเรายังไม่จบครับ
ครับ
อืม
อ่าฮะเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงเนื้อหาของคนที่แฟนที่หลายใจอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วจับได้ว่าเขาไปมีคนอื่นก็เลยบอกเขาไปว่าไปฝากบอกเขานะว่าเรื่องของเรายังไม่จบก็คือถ้าอยากจะจบหรือว่าอยากจะเคลียร์ให้ชัดเจนก็ไปไปคุยกันให้ชัดเจนก่อนว่าจะเอายังไง
อืม อืม อืม
อ
อ่า
อืม
ื
ถ้าจะรักเขาก็ไปอยู่ไปอยู่เขาแล้วทิ้งฉันแต่ถ้ารักฉันก็
ม
ทิ้งเขาเอ้ยทิ้งฉันแล้วไปอยู่เขา
ประโยค ทิ้งเขา
เออเออเออ
เออ
ฮะ
งงเอง
เลือกคือประมาณนั้นแหละคือเหมือนว่าถ้า
เออ
เลือกสักทางแหละ
เลือกสักทางหนึ่ง
ว่าจะเอายังไง
เออ
เออ
ประมาณนั้น
อ่า
ต้องการความชัดเจนฮะ
นะฮะ นี่
แต่นางเอ็มมิวสิกมิวสิกวิดีโอ สวยดี
ขอบคุณครับ
แค่นั้นแหละ
ความเงียบเหงามันโทรเข้ามา
เออ
พูดถึงเพลงนี้
เออนอนน้อยเว้ย
นะครับเรื่องราวมันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากตัวเตชินเองหรือเปล่า
เออเพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่ต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบเพลงจากอัลบั้มที่แล้วครับเพราะว่าอัลบั้มที่แล้วจะเป็นออกแนวพระรองมากกว่าครับก็เลย
ฮะ
อืม
เพลงอัลบั้มนี้ก็เลยจะเปลี่ยนบทตัวเองให้กลายมาเป็นเหมือนกับเป็น
พาต่อ
พระครับ
ครับผม
ครับ
พี่ก็คงนอนน้อยจริงๆ
พี่ก็เป็นอย่างนี้แหละอย่าไปถือเขา
ผมล้อเล่น
เออเออ
อ่าฮะก็เป็นเป็น
ตบเขาได้นะรายการนี้ตบพิธีกรได้
จริงเหรอ
อ่ะลองดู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 
ไม่เป็นไรครับพี่พี่โตโต้เป็นพี่ที่ผมนับถือ
เฮ้ย
ผมไม่ทำอะไรจริงๆ
โอ้โหสบาย
ครับครับ
ครับ
ไม่มีใครไม่มีใครพูดกับผมอย่างนี้แล้ว เออ
นี่เทปที่แล้ว
ครับ
ชินชินวุฒิมา
เออ
อ่า
ยกเท้าวางหัวพี่โต้เลย
สบาย
เอ้ย
เออ
เออเออคุยแบบเอออาโต้เป็นไง นี่ห่างกันเกือบสิบปีนะ
ใช่
เอาเท้าวางสบายเลย
เออ
ชินจัดได้เราไม่ซีเรียสชิน
ลองดูลองดูลองดู
เออ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
ผ่อนคลายผ่อนคลายไง
ผมเป็น
อืม
เด็กไม่ข้ามหัวผู้ใหญ่
โอ้โหนี่น่ารักมาก
อ๋อ
ครับ
เป็นตัวอย่างเยาวชน
ครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวจัดให้ชุดหนึ่งเดี๋ยวก็เอา
<laughs>
อ่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้ถามตรงไหนแล้วลืมเลยอะ
ไม่รู้ครับ
ถามว่ากินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
อ๋อ
แต่เดี๋ยวน้องเต้นยังไม่มา
ครับ
ครับ
เดี๋ยวถามหน่อยว่ากระแสตอบรับของเพลงความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียง
อืม
ยอดวิวเนี่ยล้านเจ็ดวิวแล้วเตชินรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจกับเต้นนะฮะที่
เออ
อืม
เออมีคนสนใจเพลงเต้นด้วยนะ
ครับ
อืม
ครับ <laughs> จะพูดยังไงว่าไม่ใช่เพลงผมอ่ะ
ก็คือก็เขายังไม่มาแต่มันก็ต้องถามนี่ด้วยไง
ก็ เออ อ่ะโอเคก็มันก็ต้องตามสคริปต์ไปเรื่อยใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ไม่ส่วนตัวเตชินสนิทกับเต้นมากไหม
สนิทครับสนิทครับเพราะว่าเราทำตั้งแต่อัลบั้มแรกไปด้วยกันทัวร์วิทยุมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็เลยค่อนข้างสนิทครับ
เคยมีแบบแอบปันใจอะไรอย่างเงี้ยคิดมากกว่าน้องคิดมากกว่าเพื่อนไหม
คิดว่ามันเป็นอย่างอื่นครับ
คิดว่าเป็นอะไรฮะ
คืออะไรฮะ
<laughs> มันไม่ดีจริงๆมีครับมีครับ
เคยมีกอดกันมีอะไรอย่างงี้บ้าง หนาวหนาว
อ่าพี่น้องแสดงถึงว่าพี่น้องใช่ไหม
กอดกันกระโดด กอดคอขี่คอมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกอดกอดโอบรอบไหม
อ๋อ
โอ้ยเล่นกันประจำครับ
คนไม่ให้ต้นโพบ้าไปโอบรอบไม่ได้เนี่ย
ครับ แต่แต่มือแต่มือนิ้วนิ้วไม่ถึงนะ
เฮ้ยเนี่ยนาทีทองเฮ้ย
เออฮะ
เวลาโอบไปเต้น
นิ้วแตะไม่ถึงกันใช่ไหม
แตะไม่ถึงกัน
โอ้แย่เลยเนาะ
ครับ
โอ้สองเขาเรียกสองคนโอบ
เออ
เออเนี่ยนาทีทองรู้ป่ะเพราะว่าเขายังไม่มา
ยังไม่มา
เราต้องใส่เต็ม
ถูกครับ
เออ
รู้ไหมว่าการเมาส์ผู้หญิงมันดูแย่เนี่ย รู้กันไหมเนี่ย
ไอ้เต้นผมไม่คิดว่ามันเป็นผู้หญิงมันเป็นทอม
เฮ้ย
จริงเหรอ
จริงเหรอเต้นเป็นทอมเหรอ
จริงจริง
เอา
<laughs> ผมอ้ำไม่ใช่มันเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เออเออเออชวนนะชวนนะ
นี่พี่ยังเชื่อมันเป็นทอมอยู่
ไม่เพราะว่าคือลุคเขาจะดูห้าวๆเขาจะดูแบบ
อ่า
ลุยๆอ่ะยังไงก็ได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันมันเป็นคนเจ้าชู้มากเอาจริงๆแล้ว
จริงเหรอครับ
จริงๆครับ
เจ้าชู้
ถึงแม้ว่าสันฐานมันจะเองจะไม่มีใครชอบมันมากก็ตามแต่มันเป็นคนที่เจ้าชู้มาก
เออ โอ้โห
จริง
นี่ไงมาแล้วเริ่มมาแล้วเออเจ้าชู้ไงฮะ
ส่วนตัวเราเกลียดเขาใช่ไหมเนี่ย
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เมาเพื่อนครับมาคุยเรื่องเพลงเต้นเหรอ
เออเออเออโอ้มาแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะจริงๆเลย
ก็ ก็โอเคความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียงใช่ไหมครับเพลงนี้ถ้าให้ผมพูดเองผมผมมีความรู้สึกว่าผมชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงแรก
ครับ อืม
อ่า
เพลงแรกที่เต้นเคยปล่อยมาแล้ว
ใช่ฮะเพลงแรกของเต้นชื่อเพลงอะไรนะฮะ
ครับ
ของหายอยากได้คืน
เออ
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 เอ้ยมันติดอยู่ที่ปากไง
ใช่ตีทุกคอมันตีทุกคอ
เออ
อ่าของหายอยากได้คืน
นึกออกแล้วนะนึกออกแล้วแต่เอ๊ะ
เออแต่พูดออกมาไม่ได้อะ
เอ๊ะ
ติดอยู่ที่ปาก
เออ
มันอะไรเนี่ย
ใช่ฮะก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากกว่าแล้วก็ตอนนี้วิวล้านเจ็ดแล้วเหรอ
ล้านเจ็ด
เออ
โอ้เร็วมากเร็วมาก
แล้วของเตชินน่ะ
เออจะเกือบสามล้านแล้วครับ
โอ
นี่
ความเพราะความเหงานะฮะ
้
เออเออความเหงาโทรเข้ามา
เราเหนือกว่าเยอะว่างั้นเถอะ
แล้วเหลือไว้ว่าโอ้
ครับเราเราเกทับแหละ
เต้นก็เต้นเถอะ
คือ คือเต้นเต้นต้องตามอีกตามใจชินอีกหลาย step อะ
เออ
ถูกครับ
กว่าจะถึงกันว่างั้นเถอะครับโถโถ
ใช่ฮะ เถอะ
เจ้าชู้ด้วย
อ่ะนี่ก็คือคร่าวๆกันกับน้องเตชินนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลย
อืม
นะครับเป็นแฟนคลับของน้องเตชินแล้วก็น้องเต้นด้วย
ครับ
นะครับจะเข้ามาพูดคุยกันนะฮะในช่วงอย่าซนดิเฮ้ยนะ
<laughs> เฮ้ยแขกรับเชิญ
ช่วง แชทชิดๆครับช่วงหน้าครับ